มันเป็นความสุขมาก <chuckles>
ป๋าต๊อบบวชชีถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ใครโกหกก็ขอให้มีอันเป็นไปภายในเร็ววันนะคะ
แม่นกน้อยว่าไงคู่กรณีท้าสาบานหากไม่พูดความจริงขอให้มีอันเป็นไปในเร็ววัน เช็คข่าวลือนายใบนายเจอกฎเหล็กห้ามถ่ายรูปคู่กับแฟนคลับจริงหรือ เฮฮาหน้ากองส่องเบื้องหลัง เอ็ม วี ใหม่กอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่สนับสนุนโดยปลาแมคเคอเรลและปลาซาดีในซอสมะเขือเทศตราสามแม่ครัว เนชินคัพนูโดลใหม่รสทะเลเผาน้ำจิ้มซีฟู้ด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Weekend นะครับ เจอกันเร็วขึ้นหน่อยนะครับสิบเอ็ด
อืม
โมงนั่นเองนะครับ วันนี้อยู่กับผมเทมครับ
และดิฉันใบเตยนะคะ วันนี้วันอะไรอ่ะ
อาทิตย์
<laughs>
แหมทำงานจนแบบจำไม่ได้แล้วเนาะว่านี้วันอะไร
ฉันนึกว่าวันเสาร์
โธ
ขออภัยด้วยค่ะ
่
วันอาทิตย์จะบอกว่าวันที่สบายๆแบบนี้เนี่ยยิ่งเป็นวันหยุดยาวด้วยนะคะ
เออ
ใครที่แบบว่าชิลๆอยู่ที่บ้านก็อัปเดตข่าวบันเทิงกับเราไปก่อนนะคะ
ครับ
อ่ะวันนี้ขอเริ่มต้นกันที่เรื่องราวดีๆนะคะ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปร่วมอนุโมทนาบุญกับแม่ชีต๊อบปติญญาหรือว่าป๋าต๊อบวัย ห้าสิบสี่ ปีนะคะ ที่ขอละทางโลกค่ะ โกนหัวบวชชีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่
อืม
เก้า รวมถึงทดแทนพระคุณพ่อแม่ด้วยค่ะ
เพราะซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ป๋าต๊อบปติญญาควรตระกูลวัย ห้าสิบสี่ ปี จึงตัดสินใจละทางโลก โกนผมเข้าพิธีอุปสมบทหมู่ภิกษุณีจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ชีวิต ในโครงการบวชพุทธสาวิกาศีลสิบ เพื่อน้อมรำลึกเนื่องในโอกาสวันครบรอบ สอง ปี แห่งการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ที่เสถียรธรรมสถานโดยมีพระเทพวรมุนีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม และเจ้าคณะจังหวัดนครพนมเป็นพระอุปัชฌาย์และสมเด็จพระสังฆราชแห่งประเทศภูฏานเป็นประธานในพิธี พร้อมแม่ชีสันสนีที่ร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย โดยในงานบุญครั้งนี้มีคู่ชีวิตอย่างปีใหม่สุมนรัตน์และสมาชิกครอบครัวควรตระกูลเดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญ ซึ่งแม่ชีต๊อบได้เปิดใจว่ารู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจที่ได้มีโอกาสบวชถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ให้กำเนิด
ปิติมากค่ะ แล้วก็อย่างที่คุณแม่บอก อาจารย์แม่บอกคือพอครองผ้าปุ๊บความสำรวมมาเลย ตัดสินใจแป๊บเดียวเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัดสินใจว่าอยากจะบวชดู อยากจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ค่ะ เวลาพูดว่าคุณพ่อก็คือรัชกาลที่เก้า แล้วก็คุณพ่อ แม่ร้องไห้นะคะ แม่เจอแล้วแม่ก็ร้องไห้ แม่ใส่บาตรแม่ก็ร้องไห้ มีความสุขค่ะ มันเป็นความสุขมาก <chuckles> ค่ะ
ความตั้งใจล่ะคะวันอยากจะ
เอ่อ ความตั้งใจคืออยากเรียนรู้ค่ะ เอ่อ สวดภาวนาขอพรทุกวัน ขอให้ตัวเองเปิดใจให้กว้าง เปิดสมองให้กว้าง พอที่จะรับเรียนรู้ตลอดเวลาค่ะ แม่ก็เลยจะยิ้มและบอกว่าขอให้ลูกสมหวังนะลูก <chuckles>
อืมเป็นไงปลื้มไหมคะเราเป็น
มากค่ะ มากค่ะ
ก็มีความสุขค่ะ เห็นเขามีความสุข แล้วก็เดินไปในทางที่เขาอยากจะเดินก็ปลื้มแทน ตอนที่เขามาบอกว่าเขาจะอยากจะมาบวชโกนหัว ก็ไม่ค่อยจะแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าเขาแบบอยากมานานแล้ว ใหม่ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะแบบมีวันนี้ แล้วเขาใหม่คิดว่าเขาได้เรียนรู้ตัวเองเยอะ ส่วนตัวใหม่ใหม่ก็ได้เรียนรู้จากเขาเยอะมากเหมือนกัน ใหม่รู้สึกว่าเขาโตขึ้นเยอะมาก
นอกจากนั้นปีใหม่ยังเผยอีกว่าก่อนหน้านี้แม่ชีต๊อบได้เคยเอ่ยปากชวนตนมาบวชด้วย แต่บังเอิญติดงานจึงไม่สามารถมาร่วมบุญในครั้งนี้ได้ ก่อนจะเผยว่าหากมีเวลาตนก็จะนั่งสมาธิและปฏิบัติธรรมที่วัดเป็นประจำอยู่แล้วล่ะค่ะ
เห็นภาพแบบนี้แล้วพวกเราก็รู้สึกปิติยินดีนะคะแล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับแม่ชีต๊อบด้วยนะคะเรื่องดีๆแบบนี้อย่ามีดราม่านะคะ
ครับ
ว่าเอ๊ะทำไมป๋าต๊อบเนี่ยบวชชีโกนหัวแต่ว่าไม่โกนคิ้ว
เออทำไม
คือถ้าใครเห็นเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นป๋าต๊อบเนี่ยเขาได้สักไว้นะคะสักคิ้วไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้โกนแล้วมันก็จะยังมีคิ้วอยู
ครับ อืม นี่ผมก็สักไว้นะเนี่ย
่ ฮะ
สักไว้เต็มเลย คิ้ว
โกนเถอะ อันนี้โกนบ้างกันบ้างอะไรบ้าง
<laughs> ครับ คนเยอะเหลือเกินนะฮะ
มันจะลกขนาดนี้
ไปอีกข่าวหนึ่งดีกว่านะครับ เอาทำเอาแฟนคลับแบบว่าตกอกตกใจเลยนะครับกับเจ้าพ่อคอนเสิร์ตแล้วก็กูรูเพลงไทยนะครับป๋าเต็ดยุทธนานะฮะ
อืม ค่ะ
ถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลกระทันหันครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะฮะ โดยเจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับ เล่าวินาทีที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะฮะ เนื่องจากโรคหัวใจกำเริบครับ มีอาการเจ็บหน้าอกหายใจไม่สะดวกนะฮะ มีเหงื่อซึมออกที่แขน หน้ามืดคล้ายอาการบ้านหมุนนะฮะ จึงได้โทรศัพท์หาเพื่อนที่เป็นคุณหมอ แล้วก็เล่าอาการให้ฟังนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็ให้ภรรยาเนี่ยพาส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันทีเลย
ค่ะ
แพทย์เข็นพาเข้าห้องผ่าตัดครับ เจาะท่อสอดเข้าเส้นเลือดใหญ่ที่ต้นขาขวาพ่นสีแล้วก็ทำบอลลูน เจ้าตัวบอกว่าตั้งแต่เริ่มเจ็บหน้าอกจนถึงตอนผ่าตัดเนี่ยนะฮะก็ใช้เวลาเพียง
อืม
สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งคุณหมอบอกว่าโชคดีมากที่มาเร็วนะฮะถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ยโอกาสไม่รอดสูงมากนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังไงเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ป๋าเต็ดนะฮะอาการดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงไวๆแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สุขภาพเป็นเรื่องที่
สำคัญมาก
สำคัญจริงๆนะคะ
อืม
เราจะมองข้ามไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่อยากเห็นคนใกล้ตัวเนี่ยเป็นอะไรไปแบบกระทันหันนะคะ
อืม อืม
แนะนำให้ไปตรวจเช็คสุขภาพเรื่อยๆเป็นระยะเลยนะคะ
อืม
ตรวจให้ละเอียดเลย อย่างน้อยจะได้รู้ว่าร่างกายเราตอนนี้เป็นยังไงความดันไขมันต่างๆเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม แต่ผมว่าถ้าถ้าสำคัญนะคือการรู้จักตัวเอง
อืม ใช
ว่าแบบว่าเราเราเป็นโรคอะไรหรือเปล่าแล้วก็เออเวลาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอาการผิดแปลกไปนะฮะก็พยายามแบบว่าพบแพทย์นะฮะ
่ ค่ะ อืม ใช่ แต่นี่ไม่ได้เป็นโรคจิต
ไม่ได้เป็นโรคจิตครับอันนี้เป็นโรคอ่าส่วนตัวอยู่แล้วครับผม
<laughs> เป็น เป็นนิสัยส่วนบุคคลนะคะ
นิสัยส่วนตัว
อ่ะ ไปต่อกันเลยดีกว่า คราวนี้เนี่ยจะพาไปดูเรื่องความรักหวานๆของคู่พีคต๊อดนะคะ
<laughs> ครับ
อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าหวานทะลุจมูกขึ้นไปถึงสมองเลยก็ว่าได้ไม่รู้จะหวานอะไรเบอร์นั้นนะจ๊ะ
ครับ เออ
รวมถึงหนุ่มนายณภัทรค่ะ คนนี้เขาก็ขอทำความดีนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปดูกัน
คนทัพมาแจกความฟินกันทั้งค่ายเลยทีเดียวละค่ะ เหล่านักแสดงและผู้กำกับจากค่ายหนังอารมณ์ดี จี ดี เอช ห้าห้าเก้า และนาดาวบางกอก กับการเปิดตัวโปรเจกต์ลับลงจอแก้วในปีหน้า ทั้งหนังและซีรีส์เอาใจโอตะ เพราะจับมือกับสาวๆ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รวมทั้งโปรเจกต์ที่จะละลายใจสาวๆอย่างต่อเนื่องจากบอยแบนด์หน้าใสนายใบนายค่ะงานนี้หนุ่มหล่อใจบุญนายณภัทรยังเปิดใจถึงเงินทำบุญที่ตนเรี่ยรายในวันรับปริญญาแทนการรับของขวัญว่ายอดนั้นแตะทะลุ สามแสน บาทไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ปิดรับบริจาคแล้วก็เล็งโรงเรียนที่จะไปส่งต่อความช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่น้องๆเรียบร้อยแล้วด้วยละค่ะ
เซอร์ไพรส์มากครับ คือเอ่อ ตอนแรกคิดว่าจะได้เป็นหลักหมื่น แต่ว่า รู้สึกรู้สึกรู้สึกดีใจแทนน้องๆด้วยครับผมที่ทุกคนให้ความสนใจเรื่องการศึกษากันอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ใช่เฉพาะคนที่มามาเจอผมที่งานที่ให้เอ่อให้เป็นค่าการศึกษาแทนดอกไม้ก็ยังมีคนที่โอนเข้าเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยครับก็ต้อง ฝากขอบคุณแทนน้องๆด้วยละกันครับผมคือความจริงอยากอยากช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดครับผมแต่ก็ต้องดูโรงเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จริงๆเนี่ยครับ
คนนั้นน่ะเป็นเรื่องบุญ แต่อีกคนน่ะต้องมาตอบเรื่อง in love อย่างสาวเจอมหาเสน่ห์พีคภัทรศยา ที่กำลังปลูกต้นรักกับไฮโซหนุ่มต๊อดสีนะ แต่อะอะอะยังมีเรื่องต้องปรับอีกเยอะ เพราะล่าสุดหวานใจออกปากไม่ปลื้มสไตล์การแต่งตัวของเธอ ทั้งเรื่องเกาะอกซ้ายเดี่ยวขาสั้น อุ๊ย เรื่องแบบนี้มันเปลี่ยนกันได้ง่ายๆเหรอจ๊ะ
เขาบอกแบบ จะสามสิบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ เออรู้นะว่ามันเป็นแฟชั่นแต่ก็แบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบบอกประมาณว่าแบบใส่แค่เสื้อยืดขาวดำแล้วก็กางเกงก็พอพี่ก็บอกว่าขาสั้นเหรอขายาว <laughs> แต่จริงๆพี่ว่าพี่ใส่อะไรมันก็ไม่ค่อยโป๊พี่ตัวเล็กไงคะแต่ว่าแบบอ่าอ่าเห็นแบบโดนโดนพูดมาหลายทีละก็ก็จะจะก็จะลองลองดูให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะความรักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ล่าสุดก็มีคนขุดเรื่องเก่ามาเมาว่าสาวพีคเป็นอดีตแฟนของไฮโซจิมมี่อัครวิน ซึ่งตอนนี้กำลังมีข่าวกับซุปตาอ้ำพัชราภา คล้ายสมบัติผลัดกันชม เจ้าตัวยันสัมพันธ์กับไฮโซจิมมี่คือพี่น้องเท่านั้น ที่สำคัญหนุ่มต๊อดก็รู้เรื่องนี้นานแล้ว และคิดว่าไม่น่าจะมีดราม่าให้กังวลอะไรค่ะ
อื
อืมเคยเคยบ้างไหมเตยแบบว่าอ่าแสดงอาการหึงหวงอะแบบว่า
ม หมายถึงฉันไปแสดงกับเขาอย่างเงี้ยเหรอ
แฟน เออแบบว่ากับแฟนอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
ไม่มี
เอออันนี้เขารักเขาห่วงเขาไง
เออมันก็อย่างนั้นอยู่แหละ
คุณไม่ได้รักไง
อะไร <laughs> ไม่แต่เรื่องการแต่งตัวมันก็พูดยากอะบางทีผู้หญิงอะเนอะมันแต่งตัวอาจจะไม่ได้เพื่อแบบ
เออ
ฉันอยากโชว์ฉันอยากอะไร
เออ
แต่ว่ามันเป็นแฟชั่น มันเป็นดีไซน์ที่เขาแบบมาแล้วว่ามันเหมาะกับสรีระของผู้หญิง
อ่า อืมคือเวลาเราเห็นผู้หญิงใส่กางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยเราจะบอกเออสงสัยเขาประหยัดมั้งใส่มาตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วแบบมันมันก็พอดีเนาะ
เออ <laughs> นี่ก็คิดได้เนาะแต่เขาจะหวงว่ามีคนแบบคุณนี่แหละ
<laughs> อ่าไปที่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับคนนี้เนี่ยโอ้โหช่วงนี้นี่แบบว่าโชว์ดุมดุมนะฮะแล้วก็เซ็กืซี่ไปหมดเลยไม่รู้ว่าท็อปจรณเนี่ยเขาหึงหวงมากหรือเปล่า
อ ม เออ
ส่วนนายบายนายครับโดนต้นสังกัดออกกฎเหล็กนะฮะว่าห้ามเซลฟี่แล้วก็ถ่ายรูปกับแฟนคลับไม่รู้จริงป่ะฮะ
ความดังมาพร้อมกับข่าวฉาวจริงๆ เพราะเก้าหนุ่มนายบายนายฮอตหนักจนใครต่อใครก็อยากใกล้ชิด เลยมีเสียงบนลอยตามลมมาว่าบางงานแฟนคลับเข้าถึงตัวยากยาก แถมยังมีข่าวลือว่าต้นสังกัดตั้งกฎไม่แฟนๆเซลฟี่และถ่ายรูปคู่ตามรอย ไอดอลกรุ๊ป บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เอาเจอข่าวแรงอย่างเงี้ยหนุ่มเจเจกฤษณภูมิหนึ่งในสมาชิกนายบายนายว่ายังไงบ้างจ๊ะ
อ๋อไม่มีครับคือคือเวลาที่ที่ไม่ได้ถ่ายรูปกับแฟนคลับอะไรเงี้ยมันมันจะเป็นในแง่ของแบบเรามีงานต่อหรือว่าต้องรีบไปต่ออะไรเงี้ยมันก็เลยได้แค่แบบว่าถ่ายภาพรวมอะไรเงี้ยครับพอพอเรามาเป็นนายบายนายพวกเราก็จะมีการประชุมกันในเด็กเก้าคนว่าแบบเราอยากให้ เจอแฟนคลับยังไงให้มันเป็นระบบโดยที่เราได้ใกล้ชิดกับทุกคนได้มากที่สุดอะไรเงี้ยคือ คือเราเราไม่สามารถพูดได้ว่าแต่ละรอบมันมันจะดีเหมือนกันทุกรอบแต่ว่าเราพยายามพัฒนาจากข้อที่มันผิดพลาดให้แบบให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดูไม่ทัน ก็เพราะอกตูมขึ้นผิดหูผิดตาอย่างที่เห็นนางเอกหน้าใสใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็เลยไม่ไว้ถูกเมาส์ว่าย่องไปให้คุณหมอเปลี่ยนอกไข่ดาวเป็นไข่ไดโนเสาร์มาอะเปล่าจ๊ะ
พูดเลยว่าไม่อัพไม่ฉีดเขินนะ คือไม่ต้องมีคนแซวเลยดูโฆษณาตัวเองรอบแรกก็หุยเขินจังเลยแต่ว่าก็มีการคุยกับพ่อกับแม่แล้วเนาะคุยกับผู้จัดการอะไรเงี้ยเรียบร้อยอืมหนูว่าหนูไม่ใช่คนแบบ inner เซ็กซี่อะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีก็ก็เดี๋ยวว่ากันนะคะ
ส่วนวันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมา สาวใบเฟิร์นบอกไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษ แค่มีปาร์ตี้ที่เพื่อนๆและหวานใจสุดหล่อท็อปจรณจัดให้ก็ happy มากเวอร์แล้วละจ้า
อ่ะคนสวยทำอะไรก็ดีนะคะใช่ไหม
เขา ใบเฟิร์นบอกว่าไม่มี inner เซ็กซี่ไหนเตอร์ขอลอง inner เซ็กซี่หน่อยแข่งกับใบเฟิร์นดิ <laughs> หัวเราะอะไรอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
แน่เหรอ
สงสารคุณผู้ชมเขา
<laughs> โอเค
ถ้าอยากรู้นะคะก็ไปกด follow Instagram นะคะ บี วาย อี ที ศูนย์ อี วาย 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 นะคะ
มีจริงเหรอ
ไม่รู้ไปดูเอาเองนะคะโปรโมทกันเองไปอีกอ่ะไปต่อกันที่ข่าวฮอตในรอบสัปดาห์กันบ้างดีกว่านะคะมีทั้งดาราระดับนางเอกเป็นมือที่สามอะไรยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันรวมถึงคืบหน้าข่าวลือที่สาวสาวสาวใฝ่ธรรมะตั้งท้องทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงาน
เออ ครับ อืม ครับ ครับผมแล้วก็แม่นกน้อยอุไรพรนะฮะจะว่าไงครับเมื่อคู่กรณีเนี่ยท้าสาบานเลยบอกว่า
อืม
ให้พูดความจริงถ้าไม่พูดความจริงเนี่ยขอให้มีอันเป็นไป
ก็ขอฝากกับแม่นกน้อยค่ะ ก็มายอมรับเถอะค่ะ ความจริงก็คือความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย สังคมเขายังให้อภัยค่ะ แต่ถ้าตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอีกอะสังคมก็จะประณาม โลกโซเชียลน่ะไม่มีคนโง่แล้วค่ะทุกวันเนี้ยเขาดูออกว่าใครผิดใครถูก
คนจริง สองพันสิบแปด มาอีกคนแล้วนางสุดารัตน์ภูผานีคู่กรณีหมอลำชื่อดังนกน้อยอุไรพรที่ฝากผ่านสื่อไปถึงแม่นกน้อยซึ่งยังยืนกรานปฏิเสธในชั้นสอบสวนหลังเจ้าตัวหอบหลักฐานโร่แจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีฐานฉ้อโกงเงิน สามล้านแปดแสนบาทจากการยืมโฉนดที่ดิน สามสิบสาม ไร่มูลค่า สี่สิบเก้า ล้านบาทไปจำนองกับนายทุนเงินกู้นอกระบบแต่ผ่านไปเกือบสามปีก็ยังไม่ได้โฉนดคืนวอนตอนนี้ตนกำลังลำบากขอให้แม่นกน้อยคืนเงินสักทีค่ะ
ได้ยินแต่ว่าเขามีงานถึงยาวถึงหกสิบสี่ก็ขอให้โชคดีค่ะก็นำเงินตรงนั้นเนี่ยมาใช้หนี้ซะมารับผิดชอบอายุก็มากแล้วชื่อเสียงก็ระดับประเทศก็ดิฉันก็อยากสาบานค่ะว่าต่อหน้าพ่อปู่ศรีสุโธ ถ้าดิฉันพูดความจริงขอให้ดิฉันเจริญ ถ้าดิฉันไม่ได้พูดความจริงพูดปด ก็ขอให้มีอันเป็นไป หรือว่าใครโกหกก็ขอให้มีอันเป็นไปภายในเร็ววันนะคะ
ขณะที่แม่นกน้อยอุไรพรย่องเงียบเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแต่ให้การปฏิเสธทั้งหมดและเดินหน้าเปิดวงหมอลำรับงานแสดงต่อเนื่องล่าสุดก็ยืนยันคำเดิมกับนายเทนว่าขอปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมก็แล้วกันค่ะ
จริงๆแล้วถามว่าเราก็รู้จักกันเอื้ออาทรกันค่ะแต่พอมามีปัญหาอ่ามันมันถึงจุดเวลาที่ยังไม่ได้เคลียร์กันยังไม่เคลียร์ใจกันแค่นั้นเองค่ะ
มันจะจบหม่องใด
อ่า แม่ก็บ่พูดค่ะ <laughs> ค่ะก็ไปตามกระบวนการละค่ะเวลาหรือกระบวนการทางกฎหมายจะพิสูจน์ ค่ะ
แม่แม่ไม่ท้อไม่ท้อใช่ไหม
บ่ท้อค่ะด้านจิตใจกะก็ต้องเพิ่งคุณพระคุณเจ้าค่ะคุณศีลคุณธรรมนี่แหละค่ะสวดมนต์ค่ะ
ไม่ต้องดราม่าอย่าดูดอะไรบางท่อนบางอันแล้วก็ไปขยี้ให้มันเป็นดราม่าถ้ามันมีอะไรแบบนี้เมย์จะปิด ไอ จี ไปแล้วเมย์จะไม่เล่นเพราะเมย์รำคาญ
ชัดๆตรงๆตามสไตล์สาวมั่นเมพิชญ์นาฏที่แอนอกปกป้องเพื่อนซีป้อยปานวาดและหนิงปณิตาที่ถูกชาวเน็ตวิจารณ์ยับว่าชีวิตครอบครัวของสองคุณแม่ยังสาวดีนักหลอถึงได้กล้าสอนเพื่อนเรื่องเลือกผู้ชายค่ะจนเมย์ต้องประกาศหากเกรียนคีย์บอร์ดและขาเผือกทั้งหลายยังกล้าดีดึงคลิปของเธอไปโพสต์ต่อให้เสียหายได้เจอดีกันแน่
ประกาศตรงนี้เลยว่าห้ามดูดเอาไป ถ้าดูดเอาไปทำดราม่า เมเมเมฟ้องได้นะแซวดีๆเมไม่ว่า แต่ถ้าดูดเอาไปทำให้เมมีปัญหาหรือให้เมเสื่อมเสียเมขอเอาเรื่องดีกว่า
และถึงสาวเซ็กซี่ไฟธรรมะโบวีอัธมาจะยังไม่พร้อมออกมาตอบคำถามว่าตั้งท้องจริงหรือไม่ หลังเพื่อนสาวจิ๊บปกฉัตรปล่อยโป๊แชทไลน์ในอินสตาแกรมเป็นภาพคล้ายพรีเวดดิ้งของโบวีและแฟนหนุ่มโอมอิทธิศักดิ์แถมโบวียังเผยในแชทดังกล่าวว่าท้องก็เลยรีบ ซึ่งขณะนี้เจ้าตัวกำลังปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี และจะกลับมาทำงานในวันพรุ่งนี้ แต่ล่าสุดแฟนหนุ่มกลับโพสต์ภาพคู่กับเด็กชายคนหนึ่งพร้อมแฮชแท็กว่าซ้อมไว้ก่อนแต่เมื่อนายเทนต่อสายตรงถามคนใกล้ชิดของทั้งคู่กลับได้รับคำตอบสั้นๆว่าไม่ขอพูดถึงเรื่องท้องหรือไม่ท้องให้รอฟังจากปากโบวีเองค่ะ ด้านสาวตาคมหยาดทิพย์ราชปาลก็เปิดตัวแฟนหนุ่มโจแม่สายด้วยภาพสวีทในบรรยากาศสุดโรแมนติกของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสท่ามกลางข่าวลือหนักมากว่าเป็นมือที่สามทำให้หนุ่มโจเตียงหักรักสะบั้นกับภรรยาที่มีลูกด้วยกันค่ะ
ยืนยันได้ว่า เรื่อง นั้นจบไปนานแล้ว ก่อนที่จะมารู้จักหรือว่ามีความสัมพันธ์กับหยาดอะค่ะ คือหยาดยืนยันได้ว่าความสัมพันธ์ของเราไม่ได้ทำให้ ใครต้องจบกัน
โนแคร์กระแสดราม่าแล้วสาวหยาดยังย้ำชัดว่ามั่นใจในตัวหนุ่มโจและความรักครั้งนี้จึงกล้าเปิดตัวแต่ยังไม่คิดไกลถึงขั้นแต่งงานขอแค่ทุกวันนี้มีความสุขก็โอเคแล้วล่ะค่ะ
โอ้แต่ละข่าวนี่
อืม
ฮอตๆทั้งนั้น <laughs> จะ
ร้อนได้ใจจริงๆเลยนะคะเรียกว่าก็ต้องรอในลำดับต่อๆไปนะคะ
อืม
ว่าจะมีความคืบหน้าในแต่ละเรื่องยังไงบ้างเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งดราม่าอย่าเพิ่งคิดไปก่อน
ครับ อืม ครับ
รอฟังจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ใน Entertain ค่ะ
ถูกต้องครับผมอ่ะเวลาได้เวลาเปิดซอยเมาส์มอยแล้วนะครับบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมีรายการดีๆเพียบเลยถ้าใครแบบว่าไม่ได้ออกไปไหนนะฮะก็สามารถเปิดได้นะครับทางช่อง
ค่ะ
เก้า เอ็ม คอท เอช ดีไปจนถึงดึกๆเลยนะครับมีให้ติดตามเยอะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น
อืม
Perspective นะครับข่าวดังข้ามเวลาแล้วก็แฟ้มสืบสวนครับ
อืม
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
พบกับตอนภูล้าฆาตกรฆ่าปาดคอ ตามแกะคดีสะเทือนขวัญกับเหตุการณ์คุณยายวัย หกสิบเจ็ด ปี และหลานสาววัย สิบสอง ปี ถูกคนร้ายฆ่าโหดปาดคอเสียชีวิตคาบ้าน นอกจากนั้นยังมีเด็กน้อยอีกคนอายุเพียง เก้า ปี ถูกปาดคออาการสาหัส คดีนี้ฆาตกรโหดเป็นใคร และการดำเนินการสืบสวนจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในแฟ้มสืบสวนวันนี้ สิบหกนาฬิกาทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ นะจ๊ะ และ ห้าโมงวันนี้ห้ามพลาดรายการข่าวดังข้ามเวลาที่จะย้อนคดีรถกระบะที่พุ่งชนร้านสเต็กฆ่าชีวิตคนเป็นพ่อไป ขณะที่ลูกสาวน้องการ์ตูนนอนสลบอยู่ในอ้อมกอดพ่อ โดยได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่อาจรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าไปตลอดชีวิต แม้ศาลฎีกาจะตัดสินจำคุกคนขับ หนึ่ง ปี ปรับ สามพัน บาท ไม่รอลงอาญา จ่ายเงินชดใช้จำนวน หก ล้านบาท แต่กลับได้ยื่นต่อศาลขอลงโทษเป็นรอลงอาญาคนเป็นแม่ที่อยู่ดูแลลูกเพียงลำพังเป็นอย่างไร ติดตามได้ตอนการ์ตูนเด็กหญิงสิ้นฝันค่ะ และรายการ Perspective คืนนี้พบกับบัวที่คำพร หนุ่มต่างจังหวัดที่มีความฝันอยากเป็น animator และไม่คิดทิ้งความฝัน เดินตามก้าวที่ตัวเองปรารถนา จนได้เข้าทำงานที่สตูดิโอแอนิเมชันระดับโลก จากผลงานเพียง ยี่สิบ วินาทีที่สร้างขึ้นมา แต่ฝีมือเข้าตาจนได้ร่วมทำ ซี จี ในหนัง King Arthur Legend of the Sword Guardians of the Galaxy Volume ทูจากชีวิตเด็กหนุ่มธรรมดาที่ต้องแพ็คกระเป๋าไปอยู่ที่อังกฤษ มีอะไรให้ท้าทาย รอชมได้ สามทุ่มคืนนี้ค่ะ
ดูดิดูดิ
โอ้โหน่าดูจริงๆนะฮะ
อื ม เห็นแล้วมันก็แบบดีใจเนอะที่แบบคนไทยฝีมือของคนไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลกนี่คือคำพูดที่แบบเป็นเรื่องจริงจริงๆเลย
เออ ครับผม
อ่ะจากรายการดีๆมาต่อกันที่โครงการดีๆกันหน่อยดีกว่านะคะเตยก็จะขอชวนคุณผู้ชมเนี่ยมาร่วมเชียร์น้องๆทั้ง
นี่
ยี่สิบ คนค่ะที่ได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะคะโครงการประกวดพูดเพื่อสังคมที่ยั่งยืนพจนศิลป์ปีสามค่ะพรุ่งนี้แล้วจะมีการตัดสินรอบชิงชนะเลิศนะคะที่ Central Court ศูนย์การค้า Central World ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไปค่ะ
อืม
ซึ่งรอบชิงชนะเลิศนี้เนี่ยนะคะน้องๆจะต้องมาพูดต่อหน้าคณะกรรมการในที่สาธารณะแบบสดๆเลยค่ะเพื่อที่จะเฟ้นหานะคะหาเยาวชนที่เป็นนักพูดคนเก่งที่จะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมกับเงินรางวัลถึง ห้าหมื่น บาทไปครอง
ส่วนใครที่ไม่สามารถเดินทางไปเชียร์ติดขอบเวทีได้นะครับก็ สามารถติดตามทาง Facebook Live ไนน์เอ็นเตอร์เทน ละกันนะครับ
ค่ะ
เชียร์น้อง ๆ ทุกคนเลย
อืม
นะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยพักสักครู่เดียวนะฮะช่วงหน้าเฮฮาหน้ากองครับ พี่พัตโตะเนี่ยจะพาไปหาคุณพ่อของน้องชูใจครับ ได้ผมเอาสคริปต์ออกเลย จะได้เต้นด้วย
เดี๋ยวขอจำนี่ก่อน
ลูคัส แกรม
Love Someone ของ Lukas Graham ครับ แต่เทมจะเดินด้วยครับ
เฮฮาหน้ากองวันนี้เราจะไป
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ขีดสุดแห่งนวัตกรรมเปลี่ยนโลก
เฮฮาหน้ากองวันนี้มากันที่สายดนตรี ดนตรีฮิปฮอปฮิปฮอปวันนี้เป็นแรปเปอร์ตัวพ่อ
อืม
ฮิปฮอปคนนี้เป็นแรปเจ้า
พอแล้วพอแล้วโย่พอได้แล้วเทม
โอ้กำลังจะเสร็จแล้วเนี่ย
มันเป็นยังไงก่อน
ไปที่คุณพ่อ กอล์ฟ Fucking Hero กันดีกว่านะครับ
เออ
ตอนนี้ก็ได้เวลามาเฮมาฮาตรงหน้าตรงกอง พวกคุณไม่มีทางได้ดูถ้าผมไม่รู้แล้วพามามองอย่างเช่นวันนี้ออกกองกับแรปเปอร์มือทองเล็บพามาลองดูเบื้องหลังเพลงใหม่ของเราเบอร์ตอง
เดียวค่ะ จริงๆจะเป็นจะเป็นส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำจิ้มสีสัน คือเนื้อเพลงเนี่ยเขาจะจะแรปมาว่า
อ่ะดูสิของจริงจะยับขนาดไหน แต่วันนี้ขอบคุณพี่ก๊อฟ Fucking Hero มาก ขอบคุณมากแล้วเจอกันกับเพลง
ยับและเสือสิ้นลายครับ
ฉลาดมากลา
มันเป็นยังไง
มามาดูยากมากเลยอะ
นี่ทอดเกี่ยวกับแรปเหรอคะคุณ
เปล่าผมจำคุณมาตอนที่คุณชอบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ บ้าไม่เคยเต้นอะไรอย่างนี้เลยอ้าววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
<laughs> ไปหมดเวลาแล้ว
จะลาคุณผู้ชมไปด้วยเพลง Love Someone ของ Lukas Graham นะคะ และเดี๋ยวคืนนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาประมาณหกโมงสี่สิบห้านาที เที่ยงนี้เตยและเทมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Someone, you open up your heart. When you love someone, you make room. If you love someone and you're not afraid to lose them, you probably never loved someone like I do.